ครับพี่น้อง พบพ้อกับสวนเกษตรบ่าวนนท์อีกคือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังนะครับพี่น้อง เห็นทุเรียน ตอนแรกคิดว่ามันเขาสิแตกยอด แตกกอธรรมดาเนาะครับพี่น้อง มาเบิ่งบักทุเรียนหลงฤดู มีอยู่ดอกหนึ่งพี่น้อง จักสิติดบ่ติดเด้อ ตอนแรกคิดว่ามันเขาสิเป็นยอด เนี่ยครับพี่น้อง บัดได้แท้มันเขาเป็นดอก ผมก็เก็บลูกไปบัง 2-3 เดือนนั่นคือสิเป็นเร็วแท้พี่น้อง เบิ่งดู <laughs> เป็นอยู่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง แต่ว่าจักสิติดบ่ติดเนาะ จักสิติดบ่ติด ต้นเนี่ยประมาณ เนี่ยครับ ปีที่ 5 เพราะปีที่แล้วมันอยู่ปีที่ 4 นะครับพี่น้อง ว่าสิตัดยอดมันลงนี่พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ทันได้ตัดเนาะครับ พุ้น เพิ่นบอกว่าให้ตัดยอดมันลงว่าซั่นครับพี่น้อง เพราะถ้าตัดยอดลงแล้ว ไอ้กิ่งพวกนี้มันสิได้แตกใหญ่นะครับพี่น้องนี่ เนี่ย กิ่งพวกนี้มันสิได้แตก มันสิได้ใหญ่ๆนะครับพี่น้อง เนี่ยครับ เพราะว่าเวลาเขาเป็นลูกเขาก็สิเป็นคือแบบนี้ครับ เพราะปีที่แล้วกิ่งนี่ โอ้ ดกให้ เห็นฮอยบ่ครับนี่ ฮอยเนี่ยครับ ฮอยที่เขาเป็นดอกปีที่แล้วอะ เขาสิแตกตามาเป็นจั่งซี้แหละครับพี่น้องนี่ เต็มเลย ปีที่แล้วเนาะ แต่ว่ามันเป็น ของก็เป็นใหม่ก็บ่ได้เอาไว้ลูกหลายนะครับ มันเป็นทุเรียนสาว เพิ่นบ่ให้เอาลูกไว้หลายนะครับพี่น้อง เพราะว่าน้ำเลี้ยงมันสิไปเลี้ยงลูกมันแล้ว เดี๋ยวต้นมันสิตาย ก็เลยบ่ให้เอาไว้หลายนะครับ อันนี้ก็ปีที่ 5 นะครับ ต้นก็สิอยู่ประมาณนี้ เนี่ยครับ ต้นใหญ่อยู่ครับพี่น้อง สมบูรณ์อยู่ สูงประมาณจัก 3 เมตรนะ ตีถ้า 3 เมตรนะครับพี่น้อง สูงประมาณ 3 เมตร เนี่ยครับ ดอกอ่อนเขาก็กำลังเป็น แต่ว่าคือสิบ่ติดดอกครับพี่น้องนี่ ดอกนี่จั่งใดก็บ่ติดครับพี่น้อง เพราะว่าพอเขามียอดอ่อนไหมครับพี่น้อง ถ้ามียอดอ่อนแล้วเขาจั่งใดเขาก็บ่ติดหรอกครับพี่น้อง แต่ว่าเขาก็สิเป็นขึ้นมาหลอกๆซื่อๆครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งว่าเขาสิบาน ถ้าติดนี่ก็สิเอาไว้เด้อพี่น้อง สิเอาไว้เลย ลองเบิ่งนะครับ แต่ส่วนมากเท่าที่ถามลุงเพิ่น ลุงเพิ่นก็ว่าบ่ติดดอกครับพี่น้อง เนี่ยครับ ทรงพุ่มเขาสิประมาณนี้ ส่วนต้นนี้นะครับพี่น้อง ว่าสิเอามาทาบไว้ครับพี่น้อง ว่าสิทาบกิ่ง เห็นบ่ ปลูกไว้ติดกันเนี่ย ปลูกไว้ติดกัน อันนี้ยอดที่เฮ็ดแล้วมันบ่ติดนะครับพี่น้อง มันก็เลยแตกออกยอดใหม่ นี่สิเบิ่งฮอยมันพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งทางพี้พี่น้อง ฮอยที่ทาบแล้วมันบ่ติดเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ที่ทาบกิ่งอะ ที่เสร็จอะ เนี่ย ต้นเนี่ยครับ ที่สิทาบกิ่งแล้วมันบ่ติด ก็เลยเป็นแผลอยู่นี่ครับ บัดนี้มันก็เลยใหญ่ ก็เลยสิบ่เฮ็ดมันดอกพี่น้อง ก็เลยสิปล่อยมันไว้เลย อันนี้เป็นพันธุ์ธรรมดาเนาะครับ ไอ้ที่สิเอามาทาบนี่เป็นพันธุ์ชะนีนะครับ มันก็เลยกลายเป็นปลูกทุเรียนคู่กันนะครับ เนี่ยครับ ทรงพุ่มเขา แล้วช่วงนี้ฝนก็ตกดูครับพี่น้อง แต่ว่าจักสิเป็นจั่งใดก็รอลุ้นอยู่ครับ ว่าดอกนี่มันโผล่เข้ามาได้จั่งใดนี่ ยังงงๆ อยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าต้นข้างล่างบ่มีเด้พี่น้อง แต่ว่ามีอยู่ต้นนี้ต้นเดียวนะครับ เนี่ย แล้วก็กิ่งเขาก็สิมีใบอ่อนมาอีก เดี๋ยวลองเบิ่งว่าเขาสิติดบ่ติดครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดบ่าวนนท์สิบอกอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันบ่แม่นหน้าทุเรียนนะครับพี่น้อง เนี่ย ส่วนมากก็กำลังสิแตกใบอ่อนกันเนาะ กำลังสิแตกใบอ่อนกันนะครับพี่น้อง พุ้น อยู่ปลายอยู่ยอดอะ กำลังสิแตกใบอ่อนกัน ก็เลยคิดว่ามันคงสิบ่ติดดอก แต่ว่าก็เอาไว้ลุ้นเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับ เห็นมันออกก็เลยเอาลงให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ว่าทุเรียนมันก็เป็นหยังคือออกยามนี้ หรือไผมีคอมเมนต์อิหยังก็คอมเมนต์ให้แหน่เด้อครับพี่น้อง เพราะว่าก็บ่รู้คือกัน เพราะว่าไปเบิ่งสวนอื่นแล้วมันก็บ่มี แต่ว่าต้นนี้มันคือออกมาบุ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เจอพ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเด้อ ยอดสิได้พุ่งเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ